สาวในประเทศไทยเนี่ย
อืม
อกหักดังป๊อกกันเป็นแถวเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
แล้วทำอะไรอย่างนี้ด้วยดังป๊อก
ตกลงป๊อหรือเป็นไก่ ป๊อกะกระตัก
<laughs> เพราะว่า สาวเบียร์ เดอะวอยซ์
ค่ะ
กับหนุ่มท็อป Lazyloxy คือได้ข่าวว่าตอนนี้ประกาศว่าตอนนี้เดทกันอยู่แล้วจ้า
อืม เป็นทางการแล้ว
ใช
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวไง
่ ประมาณว่าแบบเอ๊ะ เห็นลงโพสต์ อินสตาแกรม แบบว่ารูปเป็นสถานที่มันคือแบบลงเวลาใกล้เคียงกัน
แต่ว่าลงรูปตัวเองไง
ถูกต้อง
ใช่ หลายคนก็เลยแบบ เฮ้ย มีเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรยังไง
ไปด้วยกันหรือเปล่า
ใช
อะไรยัง่ ไงใช่ค่ะ ทีนี้เนาะทุกคนก็จับตามองกันใหญ่เลยจับผิดว่าแบบไปเที่ยวไหนกันอะไรกันเวลาไหนที่ไหน โอ้โห จนฝ่ายชายเนี่ยก็ออกมาบอกชัดเลยกับแฟนๆที่เข้ามาถามในไลฟ์ของฝ่ายหญิงว่ากำลังเดทกันอยู่จ้า
อา อันนี้คือยืนยันเลยนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ล่าสุดนะต่างคนก็ต่างลงรูปใน อินสตาแกรม
ลงรูปอีกฝ่าย
ใช่ค่ะ ประมาณว่าไปพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ประมาณว่าหนุ่มท็อปเนี่ยมีงานที่เชียงใหม่ที่นั่นใช่ค่ะอ๋อทีนี้ก็โอ้โหสวีทกันน่าดูเลยลงรูปกันแบบรัวๆเลยและแถมลงรูปอยู่ในห้องเดียวกันอีกด้วย
อืมพอดีเนาะ อาเป็นการยืนยันว่า เออ อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ ถ่ายรูปแบบว่า แบบอีกฝ่ายหนึ่ง อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าอกหักกันเป็นแถบจริงๆ
ดังเปาะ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 ใช่ค่ะ
อันนี้โป๊ะของจริง อะ ไปหาคนดามใจใหม่ <chuckles> ไปหาคนดามใจใหม่
ถูกต้องแต่ทั้งนี้เนาะก็กองเชียร์ก็อมยิ้มกันไปตามๆกันเลย
เออ เพราะว่าก็หลายคนก็คิดว่า เฮ้ย เหมาะสมกันด
เขาก็ลุ้นกันอยู่
ี น่ารักดี ก็เลยติดตามกันนะคะ